สวัสดีครับคุณอู
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าคุณอูครับ เอาแล้วเอาแล้ว
ครับผม
<laughs> คุณอูด้วยอ่าคุณอูทำอะไรอยู่หรือเปล่าครับตอนนี้มันก็ก็แก๊กแก๊กอยู่อะจ้ะ
อ๋อ ผมออกมา ข้างนอกห้องเหรอพี่
อ๋อโอเคเอาเอาแบบมีสมาธิในการคุยกันนะ
ครับผม
โอเคตอนนี้คุณอูโทรศัพท์มาจากที่ไหน
อ่าชลบุรีครับที่เดิมเลย
ที่ชลบุรี ที่เดิมเนาะอ๋อเราเคยคุยกันแล้ว
ครับผม ใช่ครับ
โอเคนะครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้ถามก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ยย้อนกลับไปนานแล้วหรือยัง
ประมาณสัก หกเจ็ดปีในประมาณเนี้ยครับช่วงผมยังเรียนอยู่
หกเจ็ดปี โอเคชื่อของมหาวิทยาลัยแล้วก็ตึกสโมสรนี้เราไม่พูดถึงเลยนะ
ครับผม
โอเคนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในตึกสโมสรคุณอู๋ไปเจออะไรมา
อ่าครับผมก่อนอื่น แรกเลยนะครับ
ครับ
คือเรื่องเนี้ย คือผมคุยเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ยกับคุณบอย
ครับ
ในในในเอ่อ The Ghost Family นะครับ
ฮะฮะ
คุยคุยกันเสร็จผมก็เลยจะหาลิงก์เรื่องเนี้ย
อืม
ที่ผมเคยเล่าเนี่ย
ครับ
ให้คุณบอยฟังแล้วมันหาไม่เจอ
อืม
ครับผมก็เลย เดี๋ยวลองเล่าอีกทีแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็ คือเริ่มเรื่องเลยนะครับพี่
อืมได้เลยฮะ
มันมีเรื่องมันมีอยู่ว่า อ่า ปีนั้นผมอยู่ปีสี่นะครับ
ครับ
แล้ว พอดีผมเป็นสโมสรนักศึกษานะครับเป็นประธานฝ่ายกีฬา
อืม ครับ
ช่วงปลายปลายปีเนี่ยครับมันจะมีแข่งกีฬาของของคณะนะครับ แล้วจะแข่งกันหลายวันเนาะ
ครับ
แล้วช่วงแข่งเนี่ย ตามตามภาษาเด็กสโมคือเขาจะเก็บงานกันตอนเย็นนะครับมีประชุมสรุปงานมีอะไร
อืม
แล้วก็เตรียมงานวันต่อไป
ครับ
ครับ ก็จะอยู่กันถึงดึกดื่นตีสองตีหนึ่งตีสองอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
ก็เผอิญว่า ดึกนะครับวันนั้นประมาณตีหนึ่ง ตีหนึ่งกว่าตีสอง
ครับ ครับ
ก็ เหลือแต่พวกหัวหน้าฝ่ายและเหลือกันไม่กี่คน
อืม อืม
เพื่อนผมนึกขึ้นได้นะครับว่า ต้องเข้าไปเอาของที่จะใช้ในวันพรุ่งนี้
ครับ
คือวันพิธีปิดพิธีเปิดกับพิธีปิด
อือฮึ
ครับ ที่ห้องเก็บของในสโม ทีเนี้ยผมขออธิบายก่อนสโมเนี้ยตอนนั้นเป็นสโมสรชั่วคราวนะครับ
ครับ
ตึกสโมเนี้ยจะมีสี่ชั้น
อืม
เป็นอาคารปูนสี่ชั้น ชั้นสองสามสี่เป็นอาคารเรียน
ครับ
ครับชั้นหนึ่งชั้นล่างเนี่ย จะเป็นห้อง
อืม
สองห้อง นะครับ ซึ่งเขาทุบรวมกัน
ครับ
เป็นห้องสโมห้องนึงแล้วก็อีกห้องนึงเป็นห้องเก็บของ
อืม
ด้านหน้าเป็นกระจกหมดเลยนะพี่
ครับ
ครับไม่มีกำแพงปูนเป็นกระจกหมดเลย
อืม
ด้านหลังก็เป็นหน้าต่างกระจกธรรมดาทั่วไป
ครับ
ครับ ทีเนี้ยห้องสโมสรเนี่ยห้องข้างที่เป็นห้องเก็บของเนี่ยมันจะไม่มีไฟพี่
อืม
อ่าไฟมันดับไฟไม่ติดเปิดไม่ติด
ครับ
ครับ แล้วหลังตึกสโมสรนักศึกษาเนี่ย เป็นลานจอดรถกว้างๆถัดจากลานจอดรถไปจะมีอาคารไม้อยู่ประมาณสองหรือสามชั้นผมไม่แน่ใจนะครับ
อืม ครับ
อ่าเป็น กระจก เหมือนกันนะครับเป็นตึกของอีกคณะหนึ่งนะครับ
อืม ๆ
ส่วนข้างหน้าเนี่ยจะเป็นลานจอดรถเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นต้นไทร
ครับ อา
ต้นไทรเยอะๆเลย
อา
นะครับผมบอกแค่นี้พอ
ครับ ๆ
นะครับเนี้ยวันนั้น ประมาณตีหนึ่งผมคิดได้ว่าผมต้องเข้าไปหาของ ซึ่งเป็นเหมือนไม้วิ่งผลัดปี
อืม ๆ ๆ
อ่าห้องข้างๆนะครับ
ครับ
ตอนแรกเนี่ยผมเข้าไปผมก็ไม่เอะใจว่าผมเข้าไปบ่อยเข้าไปคนเดียวเก็บของเก็บอะไรเงี้ย
อืม
ลองเข้าไปหาของ หาของสักพักหนึ่ง ผมก้มๆเงยๆหาของเนี่ย
ครับ
ตาของผมเนี่ยคือผมหันหน้าเข้าเข้าผนัง
อา
นะครับหันหน้าเข้าผนังแล้ว ด้านขวาผมจะอยู่ทางประตู
ครับ ครับ
เอ้ยด้านซ้ายผมจะอยู่ทางประตูด้านขวาผมจะหันให้กระจก
อือฮึ
อ่าหน้าต่าง เนี้ย หางตาด้านด้านขวาของผมพี่
อือ ๆ ๆ ๆ
มันเห็นอะไรแวบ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 
ครับ
ผมก็เลยหันไปมอง หันไปมองดูดีๆอ่ะ เห็นเป็นผู้หญิง
อืม
ใส่ชุดนางรำพี่
โอ้โฮ
คือ เป็นผู้หญิงใส่ชุดนางรำกำลัง ตั้งวง
ครับ
เหมือน เหมือนนางรำเดินออกมาจากหลังเวทีอะพี่
อาๆ
ซอยเท้าเดินออกมา
ๆๆอา
แบบแบบท่านั้นนะพี่
ครับ
เป็นชฎาสีทองนะครับ
อา ๆ
เป็นชุด ปกสี แดงเขียว
ครับ
นุ่งอ่าเป็น เหมือนเหมือนเหมือนผ้าสิ้นสีทอง
อือ ๆ ๆ
ครับ นั่นแหละ อยู่บน ชั้นสองนะพี่
ครับ
ตรงระเบียงทางเดินชั้นสองเป็น
อา
เดินแวบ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 มา
ครับ
ทีเนี้ย ผมเห็น ผมก็ เอาละโดนละ คิดว่าใช่แล้วผมเห็นผม
อา
จะไม่มองละไม่อยากเห็นไม่อยาก ไม่อยากเจอไงพี่
อา
ผมก็เลยไปหันหลัง
ครับ
หันหลังให้หน้าต่างครับ
อา
แล้วก็ก้มลงหาของในในลังในตู้ล็อกเกอร์ในอะไรเงี้ย
ๆ ครับ
ก็ก้มหาไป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  แป๊บเดียวพี่ ผมได้ยินเสียงระนาดเหมือนระนาดโหมโรงอะพี่เหมือน
อา
เหมือนเหมือนเหมือนตัวละครแบบ
ครับ
เขาออกมายืนอ่า อยู่หน้าเวทีแล้วพร้อมการแสดงอะพี่
อืม ครับ
พอผมได้ยินปุ๊บผมคิดว่า อยู่ไม่ได้แล้ว
อา
มันไม่ใช่แล้วอ่ะพี่
ก็ใช่อะสิ คือผมว่าตัวของ <tsk> คุณอู๋น่าจะอยู่ไม่ได้ตั้งแต่เห็นนางรำตอนตี สอง แล้วนะ <laughs> เออ
คือ ผมก็เลย
เออ
เงยหน้าขึ้นมา
เออ
ตัดสินใจออกจากห้องแล้วพี่ตัดสินใจเดินออกแล้ว
ครับ อ้อ
แต่จังหวะที่เดินออกผมเลยหันหลังขอหันหลังกลับไปมองก่อน
โอ้โฮ ยังมองอีก อ้าว
หันหลังกลับไปดู
อ้อ
เซอร์ไพรส์เลยพี่
ครับ
อยู่กลางลานจอดรถเลย
อ้อ
กำลัง กำลังรำแบบ ซอยเท้าอยู่กับที่นะพี่แต่
ครับ อืม
คือพี่เคยเห็นนางรำที่เขาซอยเท้าแล้วโยกตัวขึ้นลงนะพี่
อืม เคยครับ
อ่าย่อย่อย่อตัวลงแล้วก็เขย่งตัวขึ้นแล้วก็รำเปลี่ยนมือสลับมือกันนะพี่
อา ครับ ครับ
อ่าอย่างนั้นเลยพี่
อืม
อยู่ตรงลานจอดรถ
ครับ
แค่นั้นแหละพี่ผมเดินออกจากห้องอย่างเร็วเลย
อา ครับ
เสร็จปุ๊บเดินปุ๊บแล้วกลับมานั่งในห้องสโมซึ่งซึ่งตอนนั้นอะที่ผมเจอเนี่ยเพื่อนผมที่อยู่ในห้องสโมก็มีเสียงคุยกันอยู่นะพี่
อา ๆ
ห้องกำแพงมันติดกันนิดเดียวเองอะ
ครับ
ผมก็เดินออกมานั่งปุ๊บ พอผมนั่งเสร็จนะพี่เพื่อนผมที่ อยู่ในสโม
อืม
นั่งพิมพ์อะพิมพ์อ่าเอกสารอยู่
ครับ
ที่โต๊ะคอมจะหันหน้าให้หน้าต่าง
อืม
วางเมาส์ปุ๊บลุกเดินมาเลย
ครับ
เดินมาผมแล้วบอก เฮ้ยมึง พูดอย่างเงี้ยนะพี่
อืม
เฮ้ยมึง ผมก็บอกเดี๋ยว อย่าเพิ่งพูด ผมก็เลยหันไปหาเพื่อน อีกสี่ห้าคนที่เหลือนะพี่
ครับ ๆ
ที่นั่งทำงานกันทำดอกไม้ทำ อะไรเงี้ย
อา
นั่งแบบอยู่กันทุกวันว่าไปหาอะไรกินกัน
ครับ
ข้างนอกเหอะหิวอะไรเงี้ยหาอะไรร้อนๆกินกันหิวอะไรเงี้ย
อืม ๆ
พี่ใช่ไหมทุกคนมีปฏิกิริยาแบบว่า ป่ะพร้อมกันแล้วลุก
ครับ
ไม่มีใครอิดออดเลยนะพี่
ครับ
ครับ ป่ะไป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 ลุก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  เก็บของปิดไฟออกไป
อืม
นั่งที่ร้านบะหมี่ ข้างมหาลัยนะพี่
อืม ๆ
ซอย มีร้านบะหมี่ ไปนั่งอยู่ผมก็เลยถามว่า อ่ะเพื่อนผมถามก่อนเฮ้ย อ่ะว่ามามีอะไร
ครับ
เพื่อนผมคนที่ลุกมาเขาบอกว่าเขาเห็น
อือ ๆ
ตั้งแต่เดินมาแล้ว
อืม
ตั้งแต่เดินบนระเบียงลงมาแล้ว
เห็นเหมือนเรา
แต่เขาลุกไม่ได้
เห็นเหมือนเรา
เขาไม่กล้า
ใช่ไหมครับ?
เห็นเหมือนกันครับ
เออ ๆ ๆ
จนกระทั่งผมเดินอ้อมออกมานั่ง
ครับ
เขาก็ยังเห็นลำอยู่ตรงตรงนี้ตรง ตรงลานลานจอดรถเนี่ย
อืม
ครับ ก็เลย ลุกมาหาผม
ครับ
แล้วก็เลยถามเพื่อนคนอื่นว่าที่อยู่ด้วยกันอ่ะ
อืม
มีใครเห็นไหม
ครับ
ก็คือเพื่อนที่นั่งทำงานอยู่บางคนไม่เห็นนะพี่แต่ได้ยินเสียง
อืม ครับ
เสียงเสียงดนตรีไทยเสียงระนาดแบบเหมือนที่ผมได้ยินเนี่ย
อืม ๆ
ทีนี้ เหตุการณ์มันไม่จบแค่นั้นพี่
ครับ
มันมีพี่เอ่อที่เป็นรุ่นพี่ นะครับที่เป็นสาวประเภทสองนะครับ
ครับ
เป็นเขาที่เขาจบไปแล้ว ก็คือสนิทกันผมก็เลยไปชวนให้พี่เขามาช่วย
อืม ครับ
ว่าเออมาช่วยแต่งหน้าน้องนางรำช่วยจัดชุดจัดเซต
อืม
ขบวนพาเหรดอะไรจริงให้หน่อย
อืม ๆ
มาช่วยหน่อย เขาจะเข้ามาประมาณตีสองตีสามนัดน้องประมาณนี้นะครับ
ครับ ครับ
เขาก็ไปเช่าชุดเช่าอะไรมา เขาก็ขับรถมาจอดมาเจอผมอยู่ร้านร้านบะหมี่
อืม
เขาก็ลงมาเสร็จเขาก็ถามเนี่ยเลยเฮ้ยทำไมไปทำไม มาอยู่นี่กันอะไรไม่มีใครอยู่ในสโมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ ครับ
เขาก็โวยวายตามภาษาเขา สาวประเภทสองนะเขาก็พูดวายอะไรกันก็มากับเพื่อนผมอีกคนหนึ่ง
อืมๆ
สองคนเขามา เขาก็ลงมา มาถึงปุ๊บเขาก็นั่งเขาบอก นี่อ่ะ ทำไมทำอย่างนี้
ครับ
ออกมาอยู่นี่กันแล้วขังน้องไว้ทำไมในสโม
ขังน้อง
ใช่ครับ
อา ๆ
ผมบอก ขังน้องอะไรพี่
อา
เขาก็เลยบอกว่า ก็เนี่ยพี่ไปสโมมา
อา
ฉันไปสโมมา ฉันเห็นว่าแกล็อกห้องขังน้องนางรำไว้ในสโม
อา
ปล่อยให้น้องนอนหลับฟุบอยู่บนโต๊ะน่ะ
ครับ
พี่บอกผมก็บอกเจ๊ เจ๊ไปเจ๊เห็นน้องอยู่ที่ไหนอยู่ในสโมตรงไหนอะไรเงี้ยเขาบอกอยู่โต๊ะตรงกลางสโมเลย
อาๆ ครับ
น้องนั่งหลับอยู่
ครับ
พี่บอก ใส่ชุดอะไรเจ๊ใส่ชุดนางรำเลยชุดที่เตรียมน่ะ
อา ครับ
ชุดที่จะ มาสงสัยน้องมารอแต่งหน้าถ้าไปพวกแกทิ้งน้องไว้อย่างนั้นคนเดียวเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อืม
มีผู้ชมผู้ชายบุกเข้าไปจะทำยังไงน้องเป็นผู้หญิง
ครับ อืม
ผมก็เลยบอกว่าเจ๊ ชุดนางรำที่จะมาใช้อ่ะ
อา
อยู่กับเจ๊ทั้งหมดไม่ใช่เหรอ
อา ๆ ๆ
แล้วน้องจะเอาชุดนางรำที่ไหนมาใส่
ครับ
เจ๊เขาก็อึ้งนะครับ แล้วตกใจแล้วเขาพูดออกมาว่าผีหลอกกระเทย
อืม อืม ๆ
ก็คือเพื่อนผมกับพี่เขาเข้าไปที่ไปเคาะห้องไปเรียกน้องคนนั้น
ครับ
เพราะว่า น้องคนนั้นอ่ะเคาะไม่ตื่น
อืม
เรียกเขาไม่ตอบเขาก็เลยตัดสินใจขับรถออกมาหาพวกผม
ครับ อืม ๆ
แล้วระหว่างที่คุยกันอยู่เนี่ย น้องที่จะมาเป็นนางรำกับที่จะมาถือตรงถือป้ายอะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็โทรมาหาผม
อา
บอกว่าพี่อยู่ไหนกันทำไมไม่มีคนอยู่สโมเลยทำไมไม่มี
อืม
ทำไม มีคนอยู่ในสโมแต่เรียกไม่ตอบ
อา
ผมจะว่าเฮ้ยน้องอยู่ไหน หนูอยู่หน้าสโมพี่ บอก เฮ้ยหนูออกมานี่ก่อนพาเพื่อนออกมานี่ก่อนอยู่กันกี่คนอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ว่าให้น้องออกมา ครับมาถึงน้องก็เล่าให้ผมฟังว่า ก็เนี่ยหนูเจอเพื่อนนอนอยู่ในสโมนะแต่เรียกก็ไม่ตื่นถามก็ไม่ตอบเรียกก็ไม่ตอบอะไรเงี้ย
อืม อืม ครับ
แล้วไฟก็ไม่เปิดอะไรเงี้ยอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
อืม
บอกมีใครเห็นว่ามีมีหนูเห็นคนเดียวหนูเดินขึ้นไปดู อะไรเงี้ย บอกแล้วเอองั้นเราเข้าไปพร้อมกันที่ไปดูซิยังอยู่ไหมอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ตัดสินใจรวบรวมความความกล้าเข้าไปดูก็ไม่อยู่แล้วพี่
อืม
ก็ อกสั่นขวัญแขวนกันไป ครับ
อืม ๆ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ
ครับผมอาจจะ
แล้วทีนี้ประวัติความเป็นมาอะครับ นางรำคนนี้ได้ไปสืบสาวราวเรื่องไหมครับว่า เฮ้ย เธอเป็นใครอะไรยังไง?
อืมเท่าที่ผมทราบมาคือนางรำเนี่ย
อืม
ไม่มีนะพี่แต่ชุดเนี่ย
อืม
มีแต่เป็นชุดเก่าตั้งแต่สมัยแบบแรกๆเลยครับที่เขาเก็บไว้เป็นชุดชุดแรกๆเฉยๆครับเป็นชุดที่เขาใช้บวงสรวงใช้
ไม่ อืม อา
ครอบครูใช้ไหว้ครูอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ
แล้วเป็น เป็นชุดเดียวกับที่เราเห็นหรือเปล่า?
ผมคิดว่าใช่นะแต่ผม
อืม
ผมไม่รู้ว่าชุดน่ะเป็นชุดแบบไหนไงที่เขาเก็บไว้เพราะผมไม่เคยเห็นกับตา
อ๋อ คือเขาไม่ได้ เขาไม่ได้เก็บไว้แบบว่าใส่ตู้กระจกแล้วโชว์ให้นักศึกษาดู ไม่ใช่อย่างงั้น คือเก็บไว้อืม
ใช่ครับแต่เขามีมีชุดมีชุดนี้จริงๆอะไร
อ๋อ เออ ๆ ๆ ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามากับชุดนี้ก็ได้ นะครับ ไม่แน่ใจว่าเรื่องนางรำเนี่ย
ครับผม
นอกจากพวกเราที่เจอแล้วอะครับ หมายถึงว่าคนอื่น ๆ มีใครเคยเจอ หรือว่ามันเป็นเรื่องเล่า มันเป็นตำนานที่อยู่ในสถานศึกษาแห่งนี้อยู่แล้วหรือเปล่า?
เอ่อมันก็มีคนเคยเล่าให้ฟังว่าเจอเหมือนกันนะพี่
เออ เออ ๆ เป็นลักษณะของนางรำ
แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้เจอเยอะแยะอะไรมากมายขนาดนั้นแต่ก็คือ
อืม
เจอเป็น เอ่อ ผู้หญิงใส่ชุดไทยชุดนางรำเฉยๆแต่ว่า
อืม
ตรงระหว่างตึกสองตึกเนี้ยตรงที่ผมเจอเนี่ยนางรำเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
รปภเขาจะไม่ค่อยขับเข้าไปตรวจตรงนั้นเขาแค่ขับขับผ่านข้างตึกไปเฉยๆครับ
อา อ๋อ โอเค มีคนเคยเจออยู่แล้ว ก็อาจจะเป็น เรื่องที่ คนในสถานศึกษาแห่งเนี้ย เขาพอจะรู้กันอยู่แล้วว่า ที่เนี่ยน่าจะมีลักษณะของนางรำชอบออกมาปรากฏกายให้นักศึกษาได้เห็นกัน
ใช่ครับ ก็มันดึกๆอาจจะจะเห็นครับเด็กหอในบางทีถ้าผ่านไปทางนั้นแต่
อา อา อา
แต่ส่วนมากเด็กหอในเขาไม่ผ่านเส้นนั้นนะพี่เส้นตรงตรงนั้นนะครับเขาจะไปอีกเส้นหนึ่ง
อื ม คือ รู้กันแหละว่า ตรงเส้นนั้นเนี่ยเป็นสถานที่ที่ควรจะเลี่ยงในตอนกลางคืน ว่าอย่างงั้นเถอะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ โอเค ๆ นะครับ เรื่องของ
แล้วมันมันมันก็เปลี่ยวด้วยนะครับตรงนั้น
เออ เรื่องของผีนางรำ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับนางรำชุดไทย อะไรอย่างเงี้ย ฟังแล้วมันก็ มันน่ากลัวนะ ไม่รู้สิ คือทำไมผมกลัวก็ไม่รู้
คือ เขาก็ไม่ได้มาแบบแบบจับให้เห็นนะพี่แต่ว่าพอเห็นแล้วมัน
เออ อา
มันสยองครับพี่
โอ๊ย มารำให้เรา
มันมันกลัวพี่
มารำให้เราเห็นอย่างงั้น ยังบอกไม่จะอีกเหรอ?
ไม่ใช่คือเขาไม่ได้มาใกล้ๆไงพี่เขาก็อยู่ในระยะหนึ่งคือประมาณครึ่งเสาไฟประมาณเสาไฟหนึ่งหรืออยู่คนละตึกอะไรอย่างเงี้ย
อาๆ อา โอ้โฮ ก็ ก็ใกล้นะ เดี๋ยวถามก่อน ตอนเขารำเนี่ย
แต่
เขามองมาทางเราไหม หรือว่าเขาก็รำของเขาไป
เขาก็เล่าของเขาไปครับ
อาๆๆ
ครับผมเขาก็เล่าของเขาไป
ครับ
ไม่ได้มีอะไรแต่แต่ที่ผมแปลกใจคือเขามานอนในในสโมทำไม
เออ ครับ อืม
อ่าที่ที่ที่พี่ที่พี่เขาเห็น
อะ ถ้าเรา มองกันว่า เฮ้ย มันเป็น ช่วงนั้นมันมีงาน อาจจะมีน้องนักศึกษาจริง
ครับผม
ๆ ใส่ชุดนางรำจริง ๆ เป็นไปได้ไหมอะ?
เป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าชุดนางรำอยู่กับพี่พี่ที่เป็นเป็นสาวประเภทสองที่เขา
อา อื ม
รับผิดชอบเรื่องนี้เขาไปเช่าชุดมาให้
อ๋อ โอเค คือชุดเนี้ย
เป็นไปไม่ได้เลยครับ
ชุดเนี้ยยังไม่ได้เอาออกมาให้ใครใช้ทั้งนั้น
ยังครับเพิ่งไปเอามาแล้วเขาก็จะมาแต่งให้ตอนเช้าเลย
อื ม เออๆ
เป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีคนใส่ชุดไทยวันนั้น
ครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลก ๆ ที่เกิดขึ้น ณ วันนั้นที่ตึกสโมสรของสถานศึกษาแห่งหนึ่งเนาะ
ครับ
โอเค ได้ครับคุณอู๋ ยังไงขอบคุณมาก ๆ นะ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ